จนจะ 60 แล้วยังไร้เงาลูกเมีย ภาพปัจจุบันต้อม พลวัฒน์ ยังหล่ออมตะพระเอกหน้าใหม่ยังยอมแพ้ หากย้อนกลับไปในช่วงยุค 90 พระเอกที่เคยสร้างชื่อเสียงโด่งดัง ในยุคนั้นหลายคนยกให้เป็นพระเอกในดวงใจ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของต้อม พลวัฒน์หรือพลวัฒน์ มนูประเสริฐ อดีตพระเอกมากความสามารถ ที่เคยมีชื่อเสียงและมีผลงานในวงการออกมาให้ได้ติดตามมากมาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สำหรับต้อมสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยได้รับการติดต่อจากบริษัท CD Modeling กับการถ่ายทำเป๊ปซี่เป็นครั้งแรก ต่อด้วยงานโฆษณาทางทีวีกับนิตยสารและถ่ายแบบให้นิตยสารวัยรุ่นต่างๆ มากมายตั้งแต่ปี 2526 จากการชักนำของสรศักดิ์ จุลมณี บรรณาธิการนิตยสารเธอกับฉัน และนิตยสารเรา จนได้รับรางวัลนายแบบยอดนิยมประจำปี 2527 จนได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยมีผลงานเรื่องแรกในปี 2528 คือ เพียงบอกรักฉันสักนิด ต่อด้วยภาพยนตร์วัยรุ่นตามมาอีกหลายเรื่อง เช่น กว่าจะถึงวันนั้น ซองโหล 25 รักฉบับทะเล้น เรียกว่าเป็นพระเอกวัยรุ่นยอดนิยมในสมัยนั้น ต่อมาจึงได้เข้าสู่วงการโทรทัศน์ โดยมีผลงานทางละครตามมาหลายเรื่องจนถึงปัจจุบัน อาทิเช่น มิติมืด เมืองดาหลา สุดสายป่าน และยังมีผลงานทางละครเวทีเรื่อง เลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล ซึ่งกำกับการแสดงโดยถกลเกียรติ วีรวรรณ ผลงานโดดเด่น และมีนิสัยก็น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเช่นกัน เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ยังคงมีคนภาพจำในหัวเสมอ ซึ่งปัจจุบันต้อม พลวัฒน์มีอายุ 59 ปีแล้ว และยังไม่มีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นแต่งงานหรือมีครอบครัวเลย